เอาละ
พี่เราจะซ้อมกี่โมงอ่ะเดี๋ยวผมเข้ามาได้ไหม
ได้มีปัญหา
เพราะว่าเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงชั่วโมงนะบ้านผมโดนเลทเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เออได้ได้ได้
บ้านโดเลท
เออบ้านโดนเลทบ้านโดนเลทเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ๋อ
บ้านโดนมันอยู่รอบบ้านเหรอ
ใช่ครับ
มันอยู่
เขาหิมะ
เขาหิมะพี่
เขาหิมะเขาหิมะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
ใครเล่นสไนเล่น
ว่า
หนูถามหน่อย
ว่า
ดูไว้จะลงซ้อมไหมฮะวันเนี้ย
ต้องถามพี่เฉินครับต้องถามพี่เฉิน
ป้าถามให้หน่อยได้ไหม
ไม่อยู่ด้วยกันไม่อยู่กันหนูโทรหาเลยป้าไม่ว่าง
ไม่มีเบอร์เขาอ่ะ
ลองขอดูครับป้าไม่ว่างหนู
โอเคค่ะ
กูเหรอ
พี่ผ่านละ
ไม่แต่เขาจะซ้อมเหรอหมายถึงเขาจะซ้อมเหรอเพราะเด็กเขาบอกว่าจะให้จับคู่ซ้อมเองได้เลยไม่ใช่เหรอโอเคโอเคไอ้วุฒมีไอ้นี่ขายปะเพลงขายปะเพื่อนเพลงขายปะ
เพลงติดตัว
ไปละ
ไอ้ตอนแล้วไปแรกก็ลองด้วยโอเค
ไม่พี่ติตัวแสนพี่ให้มันหายไปไหนไม่รู้
ไอ้เฮียมึงจำไว้นะเว้ยที่กูติดคุกมึงขับฮอมาหากูช่วยกูด้วยเว้ยไอ้เฮียมากรอบนี้ก็แค่โดนใบเหลือง สัตว์ได้ว่าไปแล้ว
พี่เราจะซ้อมกี่โมงอ่ะเดี๋ยวผมเข้ามาได้ไหม
ได้มีปัญหา
เพราะว่าเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงชั่วโมงนะบ้านผมโดนเลทเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เออได้ได้ได้
บ้านโดเลท
เออบ้านโดนเลทบ้านโดนเลทเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ๋อ
มาแล้ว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 รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ต้องมัสไนเหรอแม่
ไม่ตอนนี้คือตีเราขึ้นที่หนึ่งไงพี่มันเลยมาเอา
ใช่
เออมันเลยมาเอาใช่
มันมาตัด fame point เหรอ
ใช่ แม่งยิงจากบนเขามาเลยแม่งใช้ปืนอะไรวะสไนอะ
กินลิสูตรว่ะยา
กิริสูตรใส่แต่งชุดเต็มมาเลยอ่ะเฮียแม่งโคตรสดอ่ะ
แป๊บนึงกูกำลังเข้ากูกำลังเข้าเด็ก
เออพวกนี้มันเติมได้ไอ้กิริสูตรอะไรพวกนี้
ใช่ใช่พี่
ๆมันอยู่ในระยะยิงใช่ป่ะเขาหิมะเหรอไกลป่ะ
ไม่อยู่เขาหิมะไม่ไกลประมาณ200-300 เมตรเอง
คือมันมาแคมป์ตัดเราเหรอ
มันกะมายิงมันก็ไม่ก็กูส่องเป็นประจำอยู่แล้วว่ากูส่องบนเขาประจำเล่นอยู่แล้วใช่ไหมสักพักแม่งสักพักนัดแรกแม่งยิงมาโดนแขนกูฮะใครยิงเล่นอ่ะกูก็ถามใครยิงเล่นไม่มีสรุปเป็นพวกมัน ปุ๊บกูก็เลยขึ้นไปอีกประภาคารนึงเพื่อไปส่องเขาสัตว์รอบสองแม่งโดนหัวกูเลย
หัวแตกเลยอ่ะผมอยู่ข้างบนอ่ะ
มันใช้ปืนอะไร Barrett เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเสียงเหมือน hunter เสียงเหมือนแบบคานี่แหละ
คือมาตัด fame point คือมาตัด fame point เฉยๆเหรอคา M1
ใช่แต่ว่ามันแต่งชุดเต็มมาเลย
เต็มมาเด
มันใส่ ghillie suit ใส่เฮียไม่รู้เยอะแยะเลย
เดี๋ยวเขาไปนะมันติด story ในเมืองไหวเฮีย
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเข้ามาก่อนกูคุยแล้วไม่ติดไม่ติด
มันคุยให้กูแล้วเหรอ
เนี่ยมันยิงมาอีกแล้วน่ะ
คุยแล้วเพื่อน บอกเขาไปแล้วว่าบ้านโดเลต
มันเก็บเสียง
บอกเขาแล้วบ้านโดเลตถ้าเกิดว่าเข้าช้าก็บอกว่าการบ้านกับกูอยู่แค่นั้นแหละ เดียวเขาไม่มีอะไรตอนเนี้ย
มันเก็บ
รอซ้อมอย่างเดียว
พี่ยิงเหรอ
มันยิงมันยิงมันยิงมันเก็บเสียงนะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
บนเขา
ผมเว้ย
บนเขาทิศ N เลย
ไอ้เหี้ยช้าจังหวะกูเบื่อการเข้าสกรรมครั้งแรกมากเลยอะแบบโหลดโคตรนานอะนึกออกปะ
เขาทิศ N เลยเขาทิศ N ที่มันยิงมา
มาแล้ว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 ไอ้สัตว์
มาดิ fame point
เห็นแล้ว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 ผมเห็นแล้ว
แต่ที่ไหน
ดูประมาณ N นะพี่
กำลังเข้ากำลังเข้า
เอ็นไหน
ไม่มีปืน
ก้อนหินนะพี่ก้อนหิน N อะก้อนหินใหญ่อะอยู่แถวนั้นแหละเห็นแล้ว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 พี่อยู่บนเขาพี่บนเขาบนเขาบนเขา
อ๋อกูเห็นแล้ว
ก้อนหิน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 
ไฟละกูเห็นแสงไฟละ
ผมว่าก้อนหินไว้กับบนก้อนหินเว้ยมันหมอบหมอบ
วิ่งอ้อมจากด้านล่างบ้านออกไปได้ป่าวะ
ไม่เห็นมันเห็นหมดพี่มันเห็นหมด
เย็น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 
เป็นแสงไฟละกูเห็นแสงปืนมันละ
เลือดไหลวะเฮียต้องออกไปพันยา
อย่าออกไปนะอย่าออกไปนะ
ผมหาพันยาพี่ มันอยู่บนเขาไว้พี่มันอยู่บนก้อนหินไว้พี่ก้อนหินก้อนหิน
อันนี้กูสวนมาดิสัตว์
อยู่ทางไหน
บนสุดแล้วเขาสุดเขาสุดปะใช่ปะ
ไม่สุดไม่สุด
ไม่สุดพี่มันจะมีก้อนหินใหญ่อะแล้วมันนอนอยู่เว้ยนอนอยู่ตรงก้อนหินแล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างต้นไม้เว้ยที่ผมเห็นเมื่อกี้กระสุนปืนมาตอนผมส่อง
ที่เราสามารถวิ่งตุ๋ยได้ปะพื้นที่นั้นนะ
ยาก
ยากพี่ยาก
ไม่
มันแยกก็มันแยกไปเล่น
ใช่มันแยกมันมีสองเขาเว้ยมันมาสองเขา
อ๋ออันนี้ เขาหิมะหนึ่งใช่ปะ
ใช่
แล้วเขาอีกตัวหนึ่งอะ
ตัวนึงอยู่ตรงเขาเอ็นเว้ยพี่อยู่ตรงก้อนหิน
อยู่ตรงก้อนหิน
มันเหมือนมันมีสองตัวอีกตัวหนึ่งก้อนหินอีกตัวหนึ่งอยู่หลังต้นไม้เว้ย
นี่มึงฟังกูนะเดี๋ยวหาจุดยิงที่สามารถยิงได้ใช่ปะขอคนหนึ่งวิ่งแก้ผ้าล่อเป้าเลยเอาคนที่มี point อ่ะ
พี่เปรมไอพี่เปียกไงมี point
กูเลย
ไม่ก็พี่ใดอ่ะพี่ใด point เยอะ
กำลังเข้า
ไม่พี่ใดแต่ผมส่อง
ตอนนี้มันอยู่ทิศไหนทิศ N เหรอ
เพราะเราอยู่ที่หนึ่งเว้ยมันเลยฉาเราจำไว้น้อง
เฮียกูไม่น่าเติมเลยครับ
ไปเว้ยหัวหน้าแก๊งกูอนุญาตแล้ว
ไม่กลางคืนด้วยปัญหา เราไม่ต้องเปิดไฟเลยนะที่บ้านเราไม่ต้องเปิดไฟเลยนะ
เนี่ยพี่ใดพี่อยู่ตรงผมเว้ยแล้วพี่จะเห็นก้อนหินก้อนหนึ่งอ่ะอยู่ทิศทางทิศ N อ่ะ
ที่บ้านเราไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องจุดไฟทำอะไรทั้งนั้นนะ
บนเขามาใช่ปะ
บนเขา
ไม่พี่มันมีบนเขาอีกมาแล้วบนเขา
มึงมองเนี่ยเอ้ยใครยืนเฉยๆอ่ะไอ้ใด
ตรงไหน
เนี่ยหน้าเราเนี่ยหินหน้าเราเลยเนี่ยมึงเล็งไปเนี่ยเล็งขึ้นไปทาง N อ่ะ
พี่ตรงที่ตรง
N N เฉียง N เฉียง E นิดนึงอ่ะเห็นว่ามึงจะเห็นหินเห็นปะ
อืมอ่ะ
ในตู้เรา
ยังไงมาแล้วนั่นไง
เอ็นเสียงเอ็นอะเสียงอีเห็นทางไหนมึงบอกอ๋อเห็นละ
เฉียงซ้ายนิดนึงพี่เฉียงซ้ายนิดนึงเว้ย
เฉียงขวานิดนึง
ฮันเตอร์มันมี scope นะ
ไม่พี่
โหลดโคตรช้าเลยว่ะ
อยู่ในตู้
อันไหนอะ
อยู่ในตู้มีตู้เรา
อยู่ในตู้อยู่ในตู้
หรือเปล่าเตอร์พี่เห็นอยู่
ไม่กระบอกมันอยู่ข้างคา
มันอยู่ขวาเอ็นนิดนึง
มันอยู่ข้างคาก็แปดอ่ะ
ใช่ใช่มันอยู่ขวาเอ็นนิดนึง
โหลดโคตรช้าเลยว่ะคุณดู
มีทนายจะไม่มี scope เพื่อเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
มึงยิงกระสุนไปเลยเฮียยิงไปกระสุนเลยเยอะไอ้สัตว์ยิงไปเลยน้อง
ไอ้ยิงผ่านหัวกูวะ
มันแหละ
ไม่
พยายามหาที่หลบไปเลย เอางี้เดี๋ยวพี่วิ่งชาร์จขอไปพี่คนนึง
ไม่พี่มันต้องใส่หน้าบ่าไอ้ที่มองกลางคืนอ่ะไม่เห็น
ไม่ยังไม่จำเป็นเว้ยยังไม่จำเป็นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูพื้นที่ที่มันเล่นก่อน
เอาพี่เปรมไปก็ได้นะ
เพราะว่าพี่มีวิธีเล่นไว้บ้านเราอ่ะบนเขาอ่ะ ไอ้เหี้ยเข้าโคตรนานเลยว่ะ
นานจริงเพื่อน
ฮ่าฮ่าดีไอออฟมันเม้น
ใช่เหรอ
แม่งเม้น
เม้นไหนวะ
มันพิมพ์ในเกมพี่
อ๋อ
พิมพ์ในเกมมันพิมพ์ในเกม
คำโอ้โหพี่
โอ้ยเหี้ย
ตอบโต้อีก
อ๋อจอแดนนี่คือตี้ออฟเหรอ
ตี้ออฟใช่จอแดนนี่คือตี้ออฟ
โอ้ยเหี้ยยิงอย่างกากไอ้เหี้ยกูบอกให้
ไอ้อ้วนไม่เอาของพี่
เหี้ย
นะขอบักจะมากก่อน
เอาเว้ยเจอเทพทูหน่อยเว้ย
เอาใครเติม
กสิกรว่ะ
เอาไอ้สวิตตี้กับไดเติมเหรอ
headshot
เย็ดแม่ headshot ชัดอัพไอ้เหี้ย
headshot ใคร headshot ใคร
headshot กูดิเหี้ย
ไม่ใครเอา SVD ไปเตอร์ SVD ไปเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้คา98
คาอยู่นี่คานี่
เอามันดับมา
ไอ้เหี้ยโหลดนานจังวะ กูได้ยินเสียงคนเดินแล้วอ่ะ คือแบบว่าภาพกูไม่มาสักทีอ่ะ
ล้อมอยู่พี่ล้อมอยู่ เดนี่
7.97
ไม่สัตว์กูเล่นแบบ
มันมีสองตัวไม่ใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
มันมีสองตัวถูกไหม
สองตัวพี่บนเขาอ่ะหน้าบ้านเราสองบนเขาหลังบ้านเราสองตัวแต่ว่าเขาหิมะไม่รู้กี่ตัว
แป๊บนึงกวกเข้าใหม่ก่อนนานเกินว่ะเหี้ยกูว่าค้างแน่เลย
เขาไหนวะเขาหิมะเลยเหรอ
fame point เท่าไหร่ เจ ถามเขาว่า
มันถามแล้วเหรอมันถามแล้วเหรอ
เราอะ
กูบัฟมัน
ไม่ขอถามเปียกขอถามก่อนเปียกมันอยู่หลังตรงหลังบ้านกูใช่ไหม
ใช่
หลังบ้านมึงคนบนเขาหลังบ้านมึงบนตรงหิน
มีตัวเดียววะ
ในป่าโอ้โหเยอะมากมันทั้งตีมันมา แต่ว่ามัน
กี่ตัวได้วะ
ประมาณเกินสองเพื่อนเกินสองเห็นเกินสอง
ไม่จริงไอ้จอแดนอะยิง2-3รอบก็จบแล้ว มันมี fame point 300อะ
ผมรู้จุดละ เอ้ย
อ๋อบนเลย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 
เอ็นเบ็ดตกปลาหรือเปล่า
เดี๋ยวพึ่งก่อน
แต่ตอนนี้อย่าพึ่งก่อน
ไอ้ไร ต้นไม้เว้ยต้นไม้ผมเห็นจริง
ไม้ไหนวะ
มึงเห็นชื่อพี่ไหมสวิตตี้มึงเห็นชื่อพี่ไหม
อ่าฮะ
มึงเล็งไปตรงๆเลยมึงเล็งไปตรงๆเลยพี่เห็นกระสุนละ เล็งไปตรงๆเลย
ยิงสวนมา
เข้า
หัว
มาดิเด็กเหี้ย
มาดิ
เนี่ยคือกูได้ยินเสียงแต่ภาพไม่โหลดอ่ะไอ้เหี้ย
มึงสวนกูเหรอ
แม่แล้วน้องกูกำลังรับซื้อ
ยิงสวนกูไอ้สัส
ขู่จะแม่หูวิ่ง โอ้
โดนแฟลชเหรอ
เปล่า NVD ไอ้คา98อ่ะ
มึงใส่นี่ดิ ใส่ที่บ้องหูมึงอ่ะมีไม่ใช่เหรอตู้มีเต็มไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์กระสุนกูเยอะกูยิงกดอ่ะ
หายไปไหนวะ
เอาป่ะป้มีเดี๋ยวเอาไปให้
ไม่ตู้บ้านพี่เต็มเลย20อันอ่ะ
ยิงกดอะไรกูยิง
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วน้องกูมาแล้วไอ้สัตว์
ไอ้มึงวัดกับแม่งดิสัตว์
ยิงกดดิกูยิงกดดิมาดิไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่ไอ้สัตว์กูกด
รอแป๊บรอแป๊บโหลดอยู่โหลดอยู่โหลดอยู่
เขาหิมะมันหายไปแล้ว
กูขึ้นบนสุดจะเป็นอะไรปะ
เขาหิมะมันจะอ้อมมาขวาแล้วป่าวะอย่าออกอย่าขึ้นที่สูงมากนะ
อย่าขึ้นสูงมาก
อย่าออกแล้วอย่าขึ้นที่สูงมากนะ
ใครมี night vision อ่ะบ้านเราอ่ะ
กูใส่อยู่แต่กูมองไม่เห็นแล้วตอนนั้นมันอยู่ไหนวะไม่เห็นจุดมันเลย
โอ้ยตี้มันมีทุกอย่างเว้ยมันมีทั้ง night vision มีทั้งเฮียอะไรกูว่านะ
มี
มันซื้อตีเฮียเนี่ย
เออไม่เป็นไรหนุ่มๆไปเพื่อนเราเล่นหนุ่มๆ
เอ๊ะมันยิงผมวะ
เราต้องการอยู่แล้วเพื่อนซีเรียสทำไม
ติดกำแพง
มาดิ
ให้ปล้นเดือดร้อนป่ะ
ก็ตัดพอยอ่ะ
เออวิ่งมาตัดพอย
ยังเจออยู่ปะ
เจ็ดแม่กูโหลดอยู่แป๊บนึงไอ้สัตว์เปิดประตูไม่ได้
ไม่ต้องรีบปอไม่ต้องรีบมันยังไม่มีอะไรเว้ยมันแค่แบบมายิงตัดพอยเว้ยกูว่า
เฮ้ยขวายิงขวายิง มันต้องหิมะยิงมาเปียก
โหลดช้าจังวะ กูยิงคนเฮ้ย
แม่ยิงเฉียดหน้ากูเลยสัตว์
ถ้ากูเห็นกระสุนวิถีกระสุนมาจากหิมะวะเปียก
เออมีหิมะมาตัวหนึ่ง หิมะมันตัวหนึ่งหิมะมันตัวหนึ่ง
กูพยายามหา
มองเห็นหิมะมองเห็นปรับสุดก็มองเห็นมาเรา
นี่ไม่
มีใครวิ่งมาเปิดประตูให้พี่ได้บ้างปะ
มันต้องรอโหลดได้ปอถ้าทำอะไรไม่ได้มันต้องรอโหลดอย่างเดียวใจเย็นเพื่อน มันไม่มีอะไรกูว่ายังไงก็ไม่มีอะไรเว้ยมันแค่
อ๋อที่กูอยู่ที่หนึ่งเขาก็เลยมาอยู่กับเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้
อันนั้นเขาเติมคนเดียวไงทำไมผมเติมหลายคนนะครับ
ตีก็ตื่นมาเห็นตีไอเห็นไอ้เฮียใดแต้ม1,100
เออเฮียสวิตตี้แต้ม1,100ไอ้สัตว์พ่อ
มันไม่มีอะไรเว้ยกูว่ามันทำอะไรเราไม่ได้เว้ย
มันเล่นเราไม่ได้หรอกเชื่อกูดิ รีบเอากำแพงเดี๋ยววันนี้รีบเอากำแพงดีกว่ากูว่า
มึงฟังกูนะมึงฟังกูกูเห็นมาละ
ประตูหน่อยคนหนึ่งดิ
มึงเดินมาตรงชื่อกูอ่ะมึงเห็นว่าตรงชื่อกูแล้วมึงเดินขึ้นไปบนสุดเลยบนสุดยอดเขาอ่ะ
ปิดตัว
อยู่แถวบนยอดเขาเลย
เขาได้
มันอยู่ไหนนะ
เห็นแล้วไอ้เหี้ย
อยู่บน
อ๋อโหลดเร็ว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 
อยู่บนยอดเขาทวิตเตอร์เด้งเด้งมึงเห็นตรงชื่อพี่ที่หันหน้าไปปะ
ชื่อพี่แล้วพี่ขึ้นไอ้ปอยขวานิดนึงไว้พี่
มองขึ้นไปอีกแล้วมองขึ้น
ทำข้าวครับพี่
อ่าฮะ
เออมองขึ้นไปทวิตเตอร์ยอดเขา
เอาขวาน่ะมันยิงสวนมาน่ะพี่เห็นปะ
โอ้โหลดช้าจังวะโหลดช้าจังวะเฮ้ย หัวเข้าใหม่ดีปะวะ
ต้องออกเข้าใหม่ป๊อ
แล้วก็อันนี้ใหม่อีกนะพี่
อุ้ยกูเห็นแล้วหลังหินไอ้ที่ยิงเข้าหัวกูเลยสัตว์
แตกเหรอ
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตายยิงเข้าตัวเข้าตัว เดี๋ยวกูหาผ้าก่อน
โหลดช้าเกิน
ผ้าหน้าห้องกูมีเปียกผ้าหน้าห้องกูมี
คือนี้เจอครบแล้วใช่ปะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้บิลลี่หลบดิ
โหลดไม่ได้ตัวกูค้างไอ้เนี่ย
ที่ผมเห็นอ่ะผมสอง
กูเจอแล้วกูเจอมึงแล้วมาเด วัดมาเด
เจอพี่สวิตตี้กูไปสับ
วัดมาเด ก็วัดมาเดอุ้ยเจ็บแม่เจ็บ
เจ็บแม่เอ้ยหัวเข้าใหม่แป๊บไอ้สัตว์เอ้ย
สัตว์เจ็บเลย
โหลดช้าเกิน
หัวร้อนอะไรอ่ะ
เนี่ยกากเลย ทำอะไรกินนะบาเกตตี้เหรอ
รู้ไงเป็นสปาเกตตี้วะ
มันคืออะไรนะ
ไม่คาก็แปะมันยิงออก
เปิดจุดเหรอเปิดจุดเหรอ
โอ้โหเลย
เปิดจุดเหรอเปิดจุดเหรอ
ยังอยู่หินตรงนั้นแหละเบมอยู่บนหินเลยเฮียข้างบน
จุดใช่ไหมเปิดจุดใช่ไหม
ครับไม่เห็นผม
จุดกูยิงกดดี
มันมีไนท์เว้ย
มันมีไนท์
มันแต่งชุดเต็มมามันแต่งชุดเต็มมา
ชุดกินลิสูตรอ่ะชุดดำปิดเลยอ่ะ
ชุดโดไง
โด900ป่ะใช่ป่ะพี่
ใช่
โอ้ยมันแค่ยิงมันไปไม่ได้เลยเว้ยแค่ได้แค่วัดอยู่เงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆ
วัดคมเหรอวัดคมเหรอไม่มันตัดเราเราก็ตัดมันบ้างไง
เราแป๊บนึงคนดูเน็ตผมแม่งกากไว้เชี่ย
มึงเห็นมันไหนเปียกมึงยิงไปตรงนั้นอ่ะมึงเห็นหรอ
เห็น
อยู่ตรงนั้นแหละพี่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
กูไม่เห็นมีใครเลยกูดูอยู่เนี่ย
อยู่หลังหินเว้ยมันหมอบ
อยู่หลังหินมันต้นไม้มันบังเว้ยมันก็ยิงสุ่มเข้าไปอ่ะเดี๋ยวมันก็โดนหัว
โอ้ยิงสุ่มไม่โดนหรอก
อ๋อเวทไหนเวทไหนละสัตว์ เขียวปีเลยนะ
มะม่วงสุกแล้วหวานด้วยนะ
อยู่ตรงไหนได้
ไม่ให้ปลาเบิดเหรอ
เฮ้ยอย่าแทบอย่าแทบอย่าแทบ
อยู่แทบอยู่แทบอยู่แทบ
มันเหยียบเหรอ
มันเหยียบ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 แต่
ตรงไหนอ่ะดูดิเย็ดแม่เอ้ยกูอยากเล่นเลยเฮีย
หลังบ้านใหญ่พอหลังบ้านใหญ่
หลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่
หลังบ้านเราเลย
หลังบ้านใหญ่ทางซ้าย
ดูดีดูดีฟังนะฟังนะจะเปิดประตูอ่ะให้เพื่อนไปรอปิดด้วย
ไม่เดี๋ยวกู เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องออกไม่ออกเราไม่ออกเราไม่ออกเราเสียเปรียบเราไม่เห็นจุดมัน
ถูกรอเช้ารอเช้าเดี๋ยวเซ็ตระเบิดข้างในบ้านอย่างนั้นอ่ะ
เซ็ตรอเลยพี่
เซ็ตเลยเซ็ตเลย
เซ็ตชั้นสองอะไร
เซ็ตระเบิดเซ็ตระเบิดเซ็ตระเบิดกูเซ็ตระเบิดแล้วกูเซ็ตระเบิดแล้ว
เอางี้กูรอดักประตูให้ตอนเนี้ยกูรอดักประตูให้ได้อยู่
เซ็ตปืนเซ็ตชุดอะไรอย่าง
มันมาหลังบ้านเราแล้วนะมันโดนระเบิดเราแล้ว
มันตายไหมตายปะ
ไม่ตาย
โอ้โหโดนระเบิด
เจ็บผมว่าเจ็บ
มันไม่ขึ้นว่าแถบคิวเหรอ
ไม่ขึ้นพี่ไม่รู้ว่าเมื่อวานขนาดตายยังไม่ขึ้นเลยมันบั๊กกับพี่แบบเนี้ย
แสดงว่าแท็บมันคือแบบมันตายอย่างเดียวเว้ยมันไม่ให้เรารู้เว้ย
ใช่น่าเป็นไปได้
ไอปอ
ครับ
กูมาแล้ว
แป๊บหนึ่งพี่บ้านโดนเลดอยู่แป๊บหนึ่งพี่สวน
คุยไม่อยากให้เล่นก็บอกไอ้เหี้ยไม่ต้องมาบ้านโดนเลดไอ้หน้าเหี้ย
โดนเลทจริงพี่โดนเลทจริงครับ
คนเลยจริงพี่
เอ้ยมึงยิงระยะ400 เมตรเลยตรงนั้นอ่ะกูวัดให้ละ
เฮ้ยคำโตยังอ่ะ
เฮ้ยคุณจะปิดกระเจียวห้อยยังไงวะ
เซนเซอร์พี่ต้องสร้างตัวพี่
มันมีเซ็นเซอร์อยู่ไม่โดนแบนใช่ป่ะ
ไม่โดนพี่
ไม่โดนไม่โดนมันเป็นเซ็นเซอร์ให้สำหรับสตรีมเมอร์อะพี่
ต้องปรับอะไรปะวะ
ปรับเจลเล็กพี่
ไม่ไอ้ห่าเอ้ยเก็บของอะไรอย่างงี้มันปุ่มปกติอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่มันปกติแล้ว
ผม default มันปุ่ม F อะ
กูดูหลังบ้านให้อยู่นะมึงต้องยิงวัดกับ snipe ไปอ่ะ
เออกูยิงให้แต่มันไม่เห็นตัวตอนเนี้ย
เปียกใน vision มันเห็นเฉพาะมุมมองที่หนึ่งปะหรือว่าเห็นทั้งหมดเลย
เห็นหมดเลย
หมดหมดหมด
ถ้ามุมมองที่สามเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
ลองขึ้นนี่ไหมลองมองมาขึ้นเนี่ยกำแพงบ้านอย่างเงี้ยแล้วดูในป่าเอาอะ
ก็มองหามันเลยเหรอ
เนี่ยมาดูเด็กเปียกคือมันขึ้นไต่กำแพงบ้านตัวเองอะแล้วมันเห็นเขาพอดีอะ
มึงไม่ต้องเล่นเก้าวอก็ได้เว้ยมึงเอาฮันตรงฮันเตอร์เล่นเลยอยู่ตรงสองอะครับเต็มโลก
เย็ดแม่กูไม่ได้เล่นแน่เลยไอ้เหี้ย
มันหายแล้วมันไม่ยิงแล้ว
นี่อันนี้ก็
เดี๋ยวอย่าชะล่าใจไปเชื่อกูดิ
ดูแล้วแต่หมายถึงว่าตอนนี้ไง
มันลายโมแล้วพี่มันโมมาเล่นหลังบ้านเราโลก
เออมันเล่นมัน move ลายมันเอาปืนกลมายัดเราแล้ว เรามีระเบิดเราเอาระเบิดออกมาคนละลูกนะถ้าเจอปุ๊บก็โถมระเบิดใส่แม่งเลยเฮีย
โถมทำไมก็ปาลูกเดียว
เฮ้ยระเบิดปาในบ้านไอ้สัตว์มันปาเข้ามาในบ้าน
มันปลาเหรอ
มันอยู่ที่กำแพงแล้วมันอยู่ที่กำแพงแล้ว
ปกติมันโหลดนานแบบนี้ปะ
ไม่
แพงไหนครับแพงไหน
แพงหน้าหลังหลัง
ไอ้เหี้ยกูอยากเล่นไอ้สัตว์
นี่ที่ไรที่ไรที่ไรกำแพงที่ไร
ลากไปดูบุหรี่
ฝั่งหลังบ้านซิตี้
หลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่
แม่ ค้างเหี้ยเนี่ย
เกี่ยวเข้ามายัง
พี่ผมไม่ได้ยิงนะผมซ่อมกำแพงไงนะใช้กล่องซ่อมเลยนะ
ซ่อมเลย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 
เอาแน่ละ
ทำทรงแอคบ้านหัว
เพราะวันนี้ วันนี้แม่งเลทวันสุดท้ายไง
ใช่
เอาแน่มันเอาแน่
แต่นี่คือไปก็เลทไม่ได้แล้วใช่ไหม
คือตอนนี้คือเราเอาไว้ถึงเที่ยงคืนพี่
ใช่ใช่การให้ถึงเที่ยงคืน3 ชั่วโมงเว้ยไหวไหว
ฮะนี่ซอมบี้เข้ามาได้ไงไอ้สัตว์
กี่ชั่วโมงวะ
โหพี่ต้องรีเน็ตแล้วแหละเชี่ย
มันเกี่ยวที่เน็ตหรอ
ไอ้ซอมบี้พีเตอร์พีเตอร์ลองซอมบี้พีเตอร์ซอมบี้พีเตอร์ซอมบี้เข้ามาได้ไงอ่ะ
Buddy was moved out of your channel.
ลองไหมล่ะ
ไม่เอาไม่ลอง
มีใครยิงบ้างของพี่เดี๋ยวกูยิงให้จบจบจบเตอร์หลบเตอร์หลบเตอร์หลบ
ซอมบี้เข้ามาได้ไง
ไปดูรีไป
ตอนนี้คือมันต้องการเลทให้ได้เว้ย
ใช่มันจะทางกำแพงเรามือซ่อมเลยใดไล่ซ่อมเลยน้อง
ผมซ่อมเรื่อยๆผมซ่อมเรื่อยๆเลย
ผมช่วยซ่อมมาพี่ใด
ไม่มึงครับมึงไม้ในบ้าน
ครับคนนึงเออครับคนนึง
มึงครับกล่องดีเพย์มาเยอะเลยมาให้กวนแล้วก็มาให้มาตรงกูอ่ะ
วะดีแพ้เฮีย
ไอ้วินเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านมาก่อน
ได้
เตอร์ระเบิดล่าสุดอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ไอ้
ซ้ายมือเนี่ย
เขาได้ให้เก็บ
เฮ้ยทิศเอ็นใช่ป่ะเอเปมทิศเอ็นใช่ป่ะที่แบบปาระเบิดมา
ระเบิดตรงข้างบ้านกูง่ายๆระเบิดมาตกข้างบ้านกูเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ผมตัดมาให้พี่ทิศแล้วพี่ครับได้ปะ
มันอยู่รั้วนอก
มันหลังบ้านใหญ่อะหลังบ้านใหญ่
หลังบ้านใหญ่อ๋อ
หลังบ้านใหญ่ก็พูดไปแล้วมึง
ทางเขาหรือว่าทางป่าวะเหี้ย
โอ้ยไม่รู้มันไม่มีใครรู้ หลังบ้านใหญ่มึงรู้แค่ว่ามันหลังบ้านใหญ่ก็พอมันมาชิดแล้วมันท่านปาระเบิดมาขนาดนี้
กูอยากเล่นเฮ้ยเฮีย
มาดีดีทูบล็อกกูเยอะเลยกูซื้อแม่งเลยกูโดตอนนี้ได้ป่าวะ
ได้เดี๋ยวตอนนี้ได้
ไม่อย่างงี้มันโกงไหมว่าแบบซื้อเติมเรื่อย
ไม่ทูบ็อกอยู่ในเยอะนี่
ไม่เยอะไม่พอต้องค้าไปเรื่อยถ้าโดนเลทจริงๆมันไม่ไหว
มึงอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเว้ยตอนเนี้ยมันเงียบไปแล้วมันรออย่างเดียวมันรอ
ตอนนี้คือมันรอเราออกเว้ยแต่เราไม่ออกแค่นั้นเอง
เช้าได้เปรียบไว้พี่ถ้าเช้าอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูลาฟูดก่อนเดี๋ยวกูลาฟูดให้แป๊บนึง
คือถ้าได้อยู่ เราดูประตูหลังไว้ดูคนนึงพี่เปรมอยู่ใช่ปะเดี๋ยวดูประตูนี้ให้
พี่ดูอยู่
เราดู
พี่หินเดิมเลยพี่หินเดิมเลย
เอพีไฟก่อนไอ้สัตว์
ประตูหลังบ้านไอ้เปียกอ่ะมันมีรูนะสวิตตี้ระวังนะรูชั้นสองอ่ะตรงชั้นสองมาถึงชั้นสองนะ
เข้าใจไม่ผมนอนแอบแถวรถไง
พี่บอสมีเกาะแล้วใช่ไหม
มีกูถ่ายอยู่
ไม่เกาะอะไร
เกาะขาว
เจาะเอาเกาะนี้
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ถ้าโดเนทกูว่าต้องซื้อพวกหมวก
เกาะผมเกาะ
เข้าไม่ได้หรือเปล่า
เกาะพี่เกาะพี่มา
เอ๊ะฟังกูนะชี้กำแพงบ้านฝั่งกู
ใช่ไหม
เออมันยิงกำแพงลงเลย
ไปแล้วเกาะเล็กอ่ะ
ยิงกำแพงบ้านฝั่งกู
โอเค
ตัวหนึ่งมันกำลังจะเจาะ
มาอะไรจะเจาะเหรอ
ปาระเบิดออกมาแล้วปาระเบิดออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮียโดนยิง
นี่ใครปานี่ใครปาเมื่อกี้
กูปากูปา
ไ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้วะ
มึงฟังกูเสียงชัดมากประมาณสองตัว
ฮะโอเค
ให้ผมถือปืนต่อชาร์จแล้ว
เป็นที่เธอบอก
เต้มาอยู่ข้างพี่ก็ได้
ในกันใน
มึงต้องมายิงตรงนี้เว้ยอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมสไลด์
เตอร์มาอยู่กับพี่
เจ้าวิ่งเก้า
เปลี่ยน
ไม่ถ้าเราจะชิดเราชิดกำแพงเราไว้เว้ยมันจะยิงไม่ได้
คือมันเจาะกำแพงบ้านแล้วเนี่ย
ฟังพี่มันจอดทางหลังบ้านเปรมใช่ปะ
ใช่
คนหนึ่งอ่ะไปหมอบตรงรูประตูอ่ะจำได้ใช่ปะ ไปหมอบตรงรูประตูไว้อ่ะให้หลบได้แล้วยิงได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมเองผมเอาปืนลูดไปแล้ว
ไม่คนไอ้นี่กันเตอร์มาถึงรูประตูมาถึงตรงนู้นตรงกำแพงไอ้หลังบ้านเปียกตรงนั้นเป็นรูแต่ตรงเราไม่เป็นรู
แต่เหมือนกัน
ไอ้เปมกูอยู่รอซับมึงอยู่เปม ไม่แต่ให้กูแนวหน้าไหมกูเอเค
กูลูกซองเนี่ยกูรอเล่น
ไม่ออกไม่วัดไม่วัดไม่วัด
ไม่ออกรอมัน
อันนี้คือมันเอาลูกซองจอดแล้วใช่ปะ
มันเอาสไนยิงเรื่อยๆตอนเนี้ย
เอาสไนยิงเรื่อยๆเลย
ซ่อมเรื่อยๆเลยมันยิงเรื่อยๆซ่อมเรื่อยๆสัตว์
ซ่อมเรื่อยๆ
ซ่อมไปเลย
ไอ้ไหนซ่อมจากไหนในบ้านใช่ไหม
ให้ผมซ่อมอยู่แล้วซ่อมอยู่แล้วซ่อมได้ผมซ่อมที่ธงเว้ย
ตัวเปล่า
ซ่อมถึงหมดเลย
ตัวเปล่า
อันนึงเดี๋ยวพี่ไอเนี่ย
ตะปูหมดบ้าน
ที่เปิดขอบธงก่อน
ตะปูไม่ได้กล่องไม่ได้กล่องเอากล่องมา
ตะปูอยู่ใต้บันไดอ่ะ
ไอเปียกมึงไปยิงสไนไปไอตัว
เออเปียกไปเล่นสไนเปียกไปเล่นสไนก่อนไปเล่น
ได้เดี๋ยวกูเก็บไอเคแป๊บเดี๋ยวเก็บไอเคแป๊บ
พี่เปียกเล่นสไนอะไรอยู่อ่ะ
ไม่อยากเล่นเลย
ไม่พี่เล่นลูกซอง พี่เล่นลูกซองมาถึงพี่
เอ็งต้องเอาคามาเปลี่ยนกับพี่วะ
ในตู้กูมี
เริ่มเช้านะพี่เริ่มเช้านะเริ่มเช้านะ
ได้เช้านะ
เรารอเลยเราวิ่งออกยิงแม่งเลย
สับเกาะสับเกาะ
ไม่เอาไม่วิ่งช้าเหรอมันวิ่งช้าหรือว่าอะไร
ไม่มันทึก
ไม่เป็นไรเต้ยเล่นไปเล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 ยเล่นเลย
พกยาด้วยพกยาด้วยพกยาด้วยในตัว
ตัวเขาจะโดนหลีถ้าเกิดเข้าสื่อ
กูลืมพกยาว่ะเต้ยเอ้ยมันเอา MP5 มาจอดแล้วเอา MP5 มาจอดแล้ว
ซ่อมอย่าให้มันเจาะ
ไป
มันเอา MP5 มาจอดแล้ว
งั้นต้องเล่น AK ว่ะกูต้องเล่น AK ว่ะ
เล่นเลยเล่นเลย เล่นอะไรเล่นเลยตอนนี้หมายถึงว่าแบบไอ้นี่ไปก่อน
มาถั่วกูรีแพร์ได้เรื่อยๆอ่ะ
มาถั่ว
ที่รักออกไหม
ฮะมันโหลดไม่เสร็จครับ
เตอร์มีเป็นเด็กใหญ่ป่ะเตอร์มีเปล่า
มันโหลดไม่เห็นชื่อเพื่อนยิงก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้
เตอร์เก็บ
เพีย
เก็บได้สักตัว
บอกกูอยากเล่นเฮ้ย
แม่บ้านกูจะแตกแล้วไอ้เหี้ยกูยังเข้าเกมไม่ได้เลยสัตว์
เอ้ยปอยเย็นเพื่อน
เอวินนี่เองเอากล่องเข้ามาข้างในได้ปะกล่องเล็กอ่ะ มูฟมาข้างในเนี้ยแล้วก็เอาเนี้ยเก็บไว้ในกล่องเล็ก ได้ปะกล่องข้างนอกอ่ะกล่องที่อะไรก็ได้ข้างนอกอ่ะ
แม่การจอวิ่ง99อ่ะว่าไงวะ
แย่พี่นั้นถ้า GPU ไม่มาหน่อย
ไอ้ใครเขาเลื่อยเหี้ยอะไรวะ
CPU วิ่ง30เอง
ไม่ครับทูบ็อกนะพี่
โอเคโอเค
ซ้ายกูวิ่งซ้ายกูวิ่งอยู่ชิดซ้ายรั้วซ้ายเลย
ถ้างั้นสองตัวตรงกูตัวหนึ่ง
มาตัดลูกซองเหรอเดี๋ยวมึงเจอลูกเดี๋ยว MP5 เดี๋ยวมึงเจอลูกซองวาตัวแน่ไอ้เหี้ย
ยำยิงเรื่อยๆเลย อยู่ซ้ายกูตัวหนึ่งเว้ย
บ้านที่นี่อยู่ไหนวะไอ้สัตว์ไอ้ที่จอแดนที่อะไรเนี่ย
มันไม่บ้านมันอยู่ที่ไกลมันอยู่ไกล
ใจเย็นใจเย็นผมบอกคนดูใจเย็นแต่กูในใจร้อนชิบหายเลยตอนเนี้ย
เข้าไม่ได้ใจร้อนจัดเลยตอนเนี้ย
เออ
ใจไม่น่าร้อนหรอกแต่ว่าหัวร้อนกว่า
เฮ้ยยาวๆกูบอกให้ แต่รั้วนอกอีกอะข้างนอกอะมันออกไปได้อีกไม่ใช่เหรอวะ
ได้อีกแต่ว่ามันเป็นไม้ไงมันจะแตกตอนไหนก็ไม่รู้ไง
เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ยมันเจาะอยู่นี่ไง
ว่า stream บ้านเป็นคนถาม
ไม่ได้ stream ว่ะ
นี่ที่รักดูอันนี้ดิ
เดี๋ยว stream เดี๋ยว stream เดี๋ยว stream
น่ากลัว
มันกินแมวอ่ะ เหี้ยตัวเบลอเลยเหี้ย
เห็นแม่ไม่น่าตะโกนเลย กูชอบพูดอยู่ด้วยอยากโดน raid เว้ยอยากโดน raid เว้ยโดน raid จริงเลยยันแม่
กูหลอกไม่ไงกูมีแต่ปืนพก ไม่ไปยิง
มันน่าจะยิงบ้านไม่เข้าแล้วเพราะผม repair แบบ เรื่อย
พี่ดู
มันเขางงอ่ะพี่ยิงแล้วทำไมเลือดเด้งวะไอ้เหี้ย ยิงทำไมเด้ง
ซ่อมไปซ่อมไปน้องซ่อมไปซ่อมไปเด็กซ่อมไป
มันเราไม่ได้เว้ย
ใดมึงมองเห็นรั้วไอ้ข้างนอกป่ะแบบว่ามันสามารถดู
มึงมาแต่เสียงอ่ะแต่ภาพมึงไม่มาให้กูอ่ะไอ้เหี้ย
ยิงผมยิงผมยิงผม กูแตก
อุ้ยเหี้ย
ตายบนเขา
พี่บนเขาข้างบ้านข้างบ้านหลังบ้านพี่บิลลี่
ข้างบ้านเลยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านอ่ะ
ในป่าหลังบ้านพี่บิลลี่อ่ะ
มันปีนต้นมันปีนเขาใช่ปะ
ไม่พี่ไม่
อยู่ในป่าเลย
ไม่เป็นเลยเหี้ยมาเป็นวันนี้
แล้วมันยิงโดนได้ไงวะในป่าไอ้วินอยู่บนหลังคา
ไอเวนอยู่บนหลังคาไง
ใช่ใช่ผมดูอยู่
เฮ้ยระเบิด เหี้ยแม่แดงทั้งตัวโอ้โห
พันยาเลยพี่
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ที่กูไม่เห็นตัวแม่งวะไอ้สัตว์
เราให้แล้วสองกล่องเดี๋ยวทำให้เพิ่ม
แต่มันซ่อมไม่ได้แล้ววะอ๋อแต่มันยังไม่พังใช่ไหม
ไม่รักรีเน็ตก็ว่าได้ว่ะ มีความรู้สึก
ว่ารีเน็ตไม่ช่วยวะ
เปียกโอ้โหเดี๋ยวกูถ่ายรูปตัวกูให้ดูแม่แดงทั้งตัว
มึงนอนเลยมึงนอนเลย
ผมเคยเป็น
นอนพักนอนพักเปลี่ยนเวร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 
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่ต้องไปเอายาส้มมา
painkiller เหรอ
painkiller ใช่ต้องกิน painkiller เพื่อน
เตอร์มึงมือไวอ่ะ
ขอลองรีเน็ตได้ปะคุณดู
เขายิงไหม
ที่ร่างรีเน็ตเลย
รีเน็ตเลย
ใช่รีเลย
ดับละ